และคลิปในวันนี้พี่นนท์ดีซีโร่จะแปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมนสุดน่ารักสุดที่กำลังโด่งดังช่วงนี้ที่เป็นเน็ตไอดอลของทุกคนเลยนะ ซึ่งจะมาช่วยนานานะทุกคน และสไปเดอร์แมนตัวนี้ชอบเต้น แล้วก็เป็นคนตลกนะ คลิปจะเป็นไงกดไลค์คลิปนี้เยอะๆ แล้วก็ไปดูสไปเดอร์แมนกันเลยที่โรงหนัง
สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้นแล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
皆さんこんにちはสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ 4RC เอง
เฮ้ยนานาทำอะไรอ่ะทุกคน
วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะคะ
โอ้โห
เย้
ตอนนี้เราอยู่ biome แบบว่า สวยงามนะทุกคนดูดิ
ก็นะคะตอนนี้เรา
เห็นปะมันเป็น biome แบบว่าทรายแดงๆล้อมรอบภูเขานานานะครับ
กำลัง แช่น้ำ
เฮ้ย
อยู่ในบ่อน้ำสีม่วงนะคะอุ้ยอะไรปลาเหรอ
แช่น้ำ ปลา <laughs> มีปลาด้วย
อู้ ไม่มีปลาด้วย
เอ้ยทุกคนดูนานากำลังว่ายน้ำอยู่นะนี่มีท่าทางว่ายน้ำด้วยเห็นไหมอันนี้คืออะไรเนี่ยสาหร่ายหรือไง
ฮะ มี ปลาจริงเหรอ คืออะไรอะแถวนี้มีปลาด้วยเหรอ
นี่ครับ ครั้งนี้ครับทุกคนเรา
ไม่รู้
จะมาแปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมนนี่เห็นไหมทุกคนกำลังล่องหนอยู่นะนี่
อะเอาเป็นว่า เราอยู่ที่บ่อน้ำสีม่วงนะคะคือที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็นี่คืออะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวก่อนที่จะเป็นสไปเดอร์แมนนะครับทุกคนเราต้องเป็นคนมาก่อนนะหลังจากนั้นโดนแมงมุมกัดนะครับ
อุ้ย
<laughs> โดนแมงมุมกัดกันเป็นสไปเดอร์แมน
คืออะไรอะ พุ่มไม้เหรอ
เฮ้ยนี่คือแมงมุมโอ้โหทุกคนดูแมงมุมสิแมงมุมน้ำแข็งนับนี่เอ้ย
ไม่รู้นะคะ นี่มันน้ำอะไรก็ไม่รู้ทุกคน
ต่อไปนี่คือแมงมุมธรรมดานี่เค spider นี่คือแมงมุมนี่เดี๋ยวแมงมุมตัวนี้ไอ้ทักทายนานาก่อนแล้วกันนะครับ
เนี่ ย มันเป็นสีม่วงอะทุกคนโคตรเท่ อ่ะโอเคค่ะ
แบบทักทายนะ
เราไปตัดไม้กันก่อนนะคะ ตรงนี้มันเป็นไบโอมอะไรก็ไม่รู้ด้วย
ทักทาย
โอ้ยรู้สึกว่าไม่รู้สักอย่างเลยนะ
โอ้ biome นี่สวยอันนี้คืออะไรเนี่ย
ก็มันมีแต่อะไรแปลกใหม่เนาะ
biome นี้สวยนี่ทักทายนานา
เก็บด้วยเฮ้ยอะไรอะนั่นอะไรอะ
อู้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุ้ยมีตาด้วยทุกคน
นั่นอะไรอะ <gasps> เดี๋ยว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 มันมีดวงตามอง
นี่แมงมุม เดี๋ยวผมจะเอาแมงมุมเดินมาครับเอ้ยเห็นป่ะ
อะไรอะเทพเจ้า เทพเจ้าหอยเชลล์
ฮึบ เห็นป่ะ
ตัวอะไรดันวะ
เฮ้ยเห็นป่ะ
คิดไปเองมั้ง เทพเจ้าหอยเชลล์เหรอทุกคน
ไม่เห็นจริงเหรอฮึบ เห็นไหม
มันคืออะไร
ฮึบ ฮึบ
น่ากลัวจัง
ฮึบเฮ้ย
มันคือหอยเหรอ
แมงมุมเห็นปะเนี่ย
เปลือกหอย
นานาไม่เห็นแมงมุม
นี่อะไรดวงตาอะไรเนี่ย
เอ้ยนานาไม่เห็นแมงมุมอ่ะ
ตายละ ตายละเกิดอะไรขึ้นตรงนี้
เดี๋ยวผมจะทำให้นานาตกใจก่อนนะแบบแกล้งก่อนแล้วค่อยมาช่วยทีหลัง
อุ้ยทุบได้ ถ้าทุบเราโดนไหมเนี่ย
ฮึบ
อุ้ยอะไร แมงมุม
<laughs> เพิ่งเห็น
ไป อุ้ยแมงมุมตัวสีดำเออไอ้ว่าขนลุกขนลุก
เพิ่งเห็น เพิ่งเห็นเลย
โอ้ย เอ้ยมีแมงมุมด้วย
<laughs> โอ้ยมาไปตั้งนานแล้วเพิ่งเห็นเอาใหม่ใหม่นี่
ดีนะไม่โดน โอเค
ฮึบ
อ้ายอยู่ตรงนี้ไง
แมงมุมเต็มเลย
โอ้ยแมงมุมอีกแล้วโอ้ยขนลุกจริง
แมงมุม <laughs> spider
ไอ้บ้าเอ้ยแมงมุมค่ะทุกคน
สวัสดีสไปเดอร์แมนกำลังฮิต
โอ้ยแมงมุม โอ้ยเยอะเยอะมาจากไหนเนี่ยแมงมุมเต็มไปหมดเลยทุกคน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยหรือว่าแกล้งเดียววะ
ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไง
เฮ้ยตกลงแกล้งหรือช่วยดีเอ้ย
โอ้ยเต็มเลย
ตรงนี้มีนกเป็ดเหรอนกเป็ดเหรอทุกคน
โอ้ my god แถวนี้ถิ่นแมงมุมเหรอโอ้ my god
ช่วงนี้แมงมุมกำลังแบบสไปเดอร์แมนกำลังฮิตๆนะครับใครยังไม่ไปดูก็ลองไปดูผมก็ยังไม่ดูเหมือนกันเพราะผมไม่ดูอยู่แล้ว
ไม่ ไม่นะ มันมาจากไหนอะ
นะนี่
ลูกสมุนในนี่เหรอ อะ
แมงมุมเยอะ
ข้องใจมาก ขอทุบนะคะทุกคน
ๆเอ้ยอย่าทุบนี่
เอา
ทุบไปเลยนี่แมงมุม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 
อ้าวทุบด้านบนด้านล่างหายด้วย อ้าว
นี่ครับผมจะ
แล้วแมงมุมมันไม่มันเยอะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช้แล้ว อย่างนี้ไม่ใช้แล้ว มันเยอะเกินแล้วนะ ไปแล้วทุกคน
แมงมุมเต็ม
เฮ้ยแถวนี้แมงมุมเยอะนะคะ
โอ้โห
ว้ายขนลุกจัด
มาครับเดี๋ยวเป็นแปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมวนะครับทุกคนเอ้ยแมนโท
โอ้โหเขาคงไม่อยากจะแบบ ให้ยุ่งกับเขานะคะก็เลยแบบปล่อยแมงมุมมาเล่นเลย
มานี่ครับอันนี้ไม่ใช่แมงมุมนะครับจะเป็นสไปเดอร์เลย
โอเค แถวนี้ไม่น่ามีตัวอะไรแล้ว
สไปเดอร์แมนมนุษย์แมงมุมเหรอ
น้ำสีม่วงนี่น้ำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเห็นปะเห็นปะ
อ่ะ ไปค่ะ
เรายืนนิ่งๆก่อนนะครับแมงมุม
ตอนนี้ไม่มีไม้เนาะ อุ้ย แล้วนี่อะไรอ่ะนี่ไม่ใช่ไม้เหรออ๋อนี่ใช่ไม้นะคะ
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ นานาเป็นไรนานาไม่เห็นผม
ตัดไม้ก่อน เวฟ
นี่
อุ้ย
นี่
โอ้โอ
นี่
โอ้โอ
เดี๋ยวทำบ้านแมงมุมนะครับเฮ้ยทุกคนนานาเห็นแล้ว
โอ้โอ ขณะนี้ 2 นาฬิกา
อะไรอะไร
โอ้โอ
<laughs> นานาเห็นแล้ว
ทุกคนเรารู้แล้วว่าแมงมุมมาจากไหน
ฮึบฮึบ
เราว่าเรารู้แล้วล่ะ
ฮึบ ทำบ้านก่อนนะครับนี่
เราว่าเรารู้แล้วล่ะ
โอเคบ้านแมงมุม
ทำอะไรอ่ะ มันสไปเดอร์แมนหรือเปล่าทุกคน
ต้องครับถูกต้องนี่บ้านแมงมุม
ใช่แหละ <laughs> รู้แล้วว่าแมงมุมมาจากไหน
โอเคนานาอยู่ไหนอะ
บ้านที่ทำจากใยแมงมุมนะคะโคตรเท่
ทำเป็นไม่สนก่อนทำเป็นไม่สนก่อนนะครับ
โอเคเราได้ไม้มา
มานานา
ทำโต๊ะคราฟได้อย่างเดียวเนาะ <gasps> ว่าแต่เขาทำอะไร
มีเตียงไหมเตียง เอาคอมนะครับคอม
ในหีบนั่นอะไรอ่ะกับดักหรือเปล่า
table โต๊ะด้วยครับเอาโต๊ะมา
เป็นไปได้นะ เดี๋ยวเรา
รอก่อนรอก่อนนานารอก่อน
ตัดไม้ก่อนแล้วกันนะคะทุกคนขอแอบแอบแถวนี้นะเดี๋ยวเขาเห็นเป็นเรื่อง
ทำเป็นมองไม่เห็นทำเป็นมองไม่เห็นจากนั้นเราจะช่วยเลยแล้วกันมาครับ
ชวิ่ง
นานาอยากได้อะไรแล้วก็
โอเค คงไม่เห็นหรอกมั้งเขาน่าจะไม่เห็นหรอกมั้ง
จะจัดให้จะให้ทุกอย่างเลยครับนี่
อุ้ย เนียนนะโอเค
นี่ทุกคนมีจอคอมด้วยต่อไป
ตอนนี้เราได้มา8แล้วนะคะทุกคน
ไปเข้าไปทักทายหน่อยดีกว่ามาครับทักทายทักทาย
เขายังไม่เห็นเรานะคะตอนนี้
นานาอยู่ไหนนานาอยู่ไหนครับนานาอยู่ไหน
สงสัยเราเฮ้ยบินขึ้นมาทำไม
เฮ้ยเหมือนหาอะไรอยู่
อ๋อเช็คสภาพบ้านนะคะ
อยู่ไหนวะ เฮ้ยเจอแล้วเฮ้ย
เขาเหมือนวิ่งตรงมาทางเราตอนนี้เขาวิ่งตรงมาจริงๆด้วยเขาวิ่งตรงจริงๆด้วยสวัสด
นี่วันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โย่เอาไป
ี
นี่เราให้ของกินครับเผื่ออร่อยนะอร่อยไปกินเยอะๆตามมาตามมานี่นี่นี่
อุ้ย ให้ยายแมงมุมมาทำไมเอาไปทำไม อ๋อให้วิ่งตามเข้าไปนะคะ
โอ้โหสไปเดอร์แมนเป็นคนดีจะตาย
ไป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  อื้อหืออะไรครับเนี่ย
นี่ครับบ้านแมงมุม
อุ้ยเฮ้ย
บ้านใหญ่แมงมุมโอ้คอมเล่นตาสบายแล้วครับ
บ้านของยูทูบเบอร์ <laughs>
บ้านยูทูบเบอร์ฮะ อะไรนานา
เดี๋ยวนี่คือคอมมันไม่ระเบิดตายไปเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
จริง
ทำไม
คอมมันไม่แบบพังเหรอ
มันจะพังได้ยังไงมันพังได้ยังไงนานา
มันร้อนนะคะทุกคนอุ้ยติดติดติด
นี่มีกระจกด้วย
เฮ้ย 3จอเนี่ย
นี่กระจกโอ้โหบ้านแมงมุม
นี่อะไร กระจกสวยๆไอ้ยะ
บ้านแมงมุม
ช่วยปิดด้านบนหน่อยได้ไหมรู้สึกแปลกๆอะ <laughs> เนี่ยด้านบนเนี่ย
ได้ครับได้ครับยังไงนะ ทำไมอ่ะ
เราใช้มือเปล่าทุบไม่ได้ด้วยนะคะทุกคน
นี่
อุ้ย
มีโปสเตอร์
ก็ตาบอ
อยากได้อะไรไหมครับนานา
ผิดเรื่อง ผิดเรื่องหรือเปล่า
เออว่ะผิดเรื่อง
ผิดเรื่องหรือเปล่าอันนี้ก็คนละเรื่องกัน
เอ้ย แมงมุมสไปเดอร์แมนมาจากเรื่อง Star Wars รู้ไหมทุกคนเผื่อใครไม่รู้นะครับแมงมุมมาจากเรื่องสไปเดอร์แมนมาจากเรื่อง Star Wars นะครับทุกคนก็จำกันไว้ด้วยเอ้ยเราเล่น
ผิดเรื่องหรือเปล่าคะ นี่สไปเดอร์แมนมาจาก Star Wars เห รอ ว้าว โอ้บ้านเริ่มไม่ใช่บ้านแล้วตอนนี้
โอ้บ้านสวยเหมือนกันนะเนี่ยนานา
เริ่มไม่ใช่บ้านแล้วนะคะทุกคน
นี่
ตกแต่งเพิ่มให้
ฮัลโหลเดี๋ยวผมพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษปั่นแกล้งนานากัน
นี่ โอเค
Hello for R มาจากต่างประเทศมานี่ผมจะไม่พิมพ์ไทยแล้วกันลองอังกฤษหน่อยอยากลองภาษาอังกฤษ
อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ย เกินมาอันนึง Hello for R
Yeah yeah yeah
Hi What the fuck ชิบหาย ฝรั่งอีกละ
yeah yeah yo
เจอฝรั่งอีกแล้วทุกคน
what is your name
Hi
คุณชื่ออะไร
What is your name เอ้า
เออวะเมื่อกี้ทัก
นานา นานา
<laughs> โอเคโอเค
นานา
โอเคเฮ้ยอย่าทุบอย่าทุบ
ไม่ให้วาง
อย่าทุบไม่เฮ้ย
ไม่ให้วาง โอ้ย
ตีนะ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 
โดนตบโอ้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะวางเลยวางเลย
My name is Spider
พูดไทยได้ไหมคะ
Man
พิมพ์ไทยได้ไหม
เออพิมพ์ไทยไม่ ได้
My name is Spider-Man เออ
I can
ถ้าไม่บอกนี่คิดว่า Iron Man นะไม่บอกไม่รู้เลย
<laughs> ฉันพูดภาษาไทยไม่ได้
ไงต่อคะ I can't speak Thai
Yeah
โมไม่เชื่อ
yeah I can speak Thai No no no
ไม่ เชื่อ พูดออกมา
ไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆ
ไม่เชื่อ
Yeah
ในหนังยังพูดไทยได้เลยอ๋อนั่นภาคไทย
อันนั้นมันภาคตบเลย
พามพามอุ้ยติดอะไรเนี่ย
ตบสักที
ว่าไงคะ
เออสอน
ใจเย็นค่อยๆพิมพ์ก็ได้
ภาษาไทยผมหน่อยเนี่ยครับสอนภาษาไทยผมหน่อยนี่
อืม อืม สอนภาษาไทยผมหน่อย
Yeah ใช่แล้วอ้าว
เฮ้ย พิมพ์ภาษาคาราโอเกะเป็นก็เก่งแล้วนะ
สอนภาษาไทยผมหน่อยอะไรก็ได้
เอาอยากได้คำว่าอะไร อยากได้คำว่าอะไรคืออะไรวะ
อะไรก็ได้แบบนี้แล้วกันครับอะไรก็ได้
เดี๋ยว เอา เดี๋ยวเบสิกเบสิกอะไรก็ได้เอา
ย่าอะไรก็ได้มาข้างนอกข้างนอกดีกว่า
เอาคำว่า
เอาคำว่า
นานาสวยมาก
นี่เต้นดีกว่าเต้นเต้นโยโย่
นานาเนี่ยอะไร
นานาสวยมาก
ให้สอนภาษาไทยไม่หรอ
เอาเหรอ
มาเดี๋ยวเราเขียนเป็นอันนี้ให้ได้เอ้ยเขียนเป็นภาษาคาราโอเกะให้
นี่ โอเคครับ
นานาสวยมาก
สวยมากไหนไหนไหนครับไหนครับ เฮ้ยคลิปนี้แปลว่ารอก่อนนะครับ
แปลว่า แปลว่าอะไรดีวะหนึ่งทุกคนเราจะแกล้งเขานะคะอย่าไปบอกใคร
แปลว่า เฮ้ย ถ้าโดน
แปลว่า
นานาแกล้งเปิดเพลงก่อนนะครับเปิดเพลงเย่
เอ้ยใจเย็นใจเย็นแปลว่า
เย่ เย่เย่มาเต้นกันมาเต้นกันนานามาเต้นกันมาเต้นกันเผื่อใครไม่เคยเต้นนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเต้นนี่มาเต้นก่อนมาเต้นก่อน
เดี๋ยวปิดก่อนนี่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 
อะไรอะไร
นี่
นานาสวยมาก I love Thailand
นานา สวยมากแปลว่า I love Thailand ลองพูดหน่อยลองพูดลองพูดเออพูดไม่ได้
นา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 
<laughs> พูดไม่ได้ดู
สวยมากๆแบบนี้ป่ะภาษาไทยมาแล้ว
แล้วเราจะสอนกันยังไงวะเนี่ย นานาสวยมากๆไม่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 สอเสือสอเสือรู้จักสอเสือไหม
ส
you know สอเสือ
ฉอเฉืออ่ะ
สอเสือ you know
ฉอเฉือ
ฉอเฉือไม่สอเสือสอเสือมานี่เนี่ยอย่างเงี้ยภาษาไทยเขียนเงี้ย
เอาเข้าไป หนักเลยครับ เอ้ยไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาพอแล้ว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 
นานา สวยมาก
โอเค
เนี่ย
โอเค I don't
เขียนอย่างงี้ ไม่ใช่สวย
like to learn Thai
เนี่ยอะไรเขาจะพิมพ์ว่าอะไรเดี๋ยวนะขอลดเสียง
ฉันไม่ชอบเรียนภาษาไทยนะครับนี่
ลูกบ็อกซ์แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
นานาสวยมาก
โอเค I don't like to learn Thai language
Yeah มาเต้นกันดีกว่า
<laughs> ทำไมล่ะ
มาเต้นกันมาเต้นมาเต้น
เต้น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 
เดี๋ยวผมมันจะมีท่าเต้นอยู่นะผมปรับท่าเต้นก่อน
เฮ้ยกดกดกดเต้นแป๊บนึงนะคะทุกคนแป๊บนึงนะ
นี่เอาท่านี้กัน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่ ดูท่านี้ดูท่านี้
อุ้ยอุ้ยตีเฉย
เย่เย่เย่
<laughs>
อะไรขำขำเอาอีกท่ามาละ นี่ดูท่านี้
สไปเดอร์แมน
นี่นี่นี่ <laughs> ดูท่านี้ทุกคนนี่เป็นไง
อย่าให้สอนเต้นท่าแบบนั้นโอ้ยหนึ่ง
เย่ นี่
โอ้ยไม่ <laughs> ทำท่าสมแล้วที่เป็นสไปเดอร์แมน
เดี๋ยวเร็วเร็วเร็วมาทำท่านี้
แป๊บนึงเต้นบ้างเต้นบ้าง
เอาท่านี้เลยนะเอาท่านี้เลย
เราไม่ยอมแพ้หรอก ปุ่มก็ซ้อนกันเยอะเหลือเกินนะคะทุกคนเครียดแป๊บนึงนะ
เอาท่าที่เรา
เอาท่าไหนดีทุกคน
เต้นเมื่อกี้เอาแบบนี้เลยนานาเอาเป็น skin นานาครับอยากเห็นอยากเห็น
เออเอยเอยเอยอะไร
เร็วเร็วเร็ว
แป๊บนึง
แบบเนี้ยแบบเนี้ยขอแบบนี้
เลือกท่าเต้นอยู่
อยากเห็นแบบเนี้ย
อะไรอ่ะเอาท่าที่เราเต้นเมื่อกี้ท่านี้หรอ
แบบเนี้ยขอแบบเนี้ยขอแบบเนี้ย เออ
เออ
แบบมันชื่อว่า stick bug
ท่านั้นชื่ออะไรอ่ะ
stick bug
ไอ้
นี่ท่านี้ท่านี้เร็วเร็ว
อย่าหาทำแป๊บนึงเปลี่ยนปุ่มก่อนโอเคเราได้ท่าแล้วแป๊บนึง
เร็ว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  รออยู่รออยู่มาหนึ่ง นั่นแหละ
วะเนี่ยไม่เอาน่าเกลียดจะตายเต้นไว้ได้ไง
สวย นี่ท่านี้ท่านี้ท่านี้ดิท่านี้
น่าเกลียด
<laughs> ต่อไปต่อไป twerk เอาท่านี้ท่านี้ท่านี้นี่
อุ้ยอุ้ยอะไร
เอาท่านี้
twerk ให้เราเต้น twerk ด้วยเหรอ
เอาเร็วใช่ใช่ใช่เอาไปท่านี้
อุ้ยแป๊บนึง
เร็ว เร็วเร็วเร็วมาไหนปิดเพลงก่อน
เดี๋ยว มาหนึ่งสองสาม
เย้แค่
พร้อมกันดิพร้อมกันดิ
<laughs> หนึ่ง
พร้อมกันดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนตรงนั้นดิหนึ่งสองสาม
อะไรวะเนี่ยตลกไหม
<laughs>
เอาอีกสักท่ามาเอาตกลงคลิปนี้มาเต้นด้วยกัน
เฮ้ยไปเป็นครูสอนเต้นดีกว่าไหม
ต่อไปต่อไปนี่เอาแข่งกัน
เขาทำอะไร
แข่งกันใครเต้นตลกกว่าชนะไม่เนี่ยพิมพ์ภาษาไทยแล้วหลังๆพิมพ์ภาษาไทยแล้วเร็วเร็ว
นี่ ใจเย็น อะไรอะแข่งกันใครเต้นตลกกว่าชนะได้เลย
เอาท่านี้กันมาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
แป๊บหนึ่ง
เร็ว
ใจเย็นนี่ก็รีบจังเฮ้ยเป็นไรตายตาย
เนี่ย <laughs> มานี่กำนำสไตล์
เออ เฮ้ยกำลังตายกำลังตายไป
นี่ต่อไปท่านี้ นี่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 ต่อไปท่านี้ว้า
ได้แล้ว มา เอาเลย แม่จ๋าหนูอยากกินป๊อปคอร์น
<laughs> ต่อไปท่านี้ เนื้อกิ้งทุกคนสมมติเดินมาทุกคนเดิน
<laughs> แล้วก็ตายแม่ตบนะคะท่าเมื่อกี้
ฮึบ
เอาไงฮะเต้นโอ้เป็นไรเป็นไร
ต่อไหน
เป็นไร
ตานานา
เอ้าจะตายแล้วเนี่ย
เร็วตานานาเฮ้ยตกลงคลิปนี้เอาเลยเอาเลยทุกคนรอนานา
ไหนเต้นเลยไหมคะ โอเคพร้อม
มาพร้อม
ลีดพร้อมไหนเพลงล่ะคะไม่มีหรอ
เดี๋ยวหาเพลงให้แล้วกัน เอาเร็วเร็วเร็วเต้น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 
เพลงไม่ตื้ออะใจร้ายมากเพลง Minecraft เนี่ยไม่มีเพลงตื้อๆเลย
เพลงนี้แหละมา
อันนี้อะไรงานเต้นรำเหรอคะ
เอ้ยเร็วเถอะคลิปยาวนี่เต้นสักที
เขาโมโหอะไรเราก็ไม่รู้
เร็วเต้นเร็วเขาอยากดูนานาเต้นกัน
ไหนคะ เต้นสักทีช่างเหอะ
เต้นเถอะเร็วเร็ว
จริงมาหนึ่งสองสามอ้าวไม่ใช่แข่งเต้นเหรอ
เอาไม่เราเต้นไปแล้ว
เอ้าเราเต้นอยู่คนเดียวเหรอใครไปกล้าเต้นนะเขินดิเอ้า
เราเต้นให้ดูไปแล้ว
คิดว่าแข่งเต้นกัน มาเต้นก็เต้นมา
โอ้ยบอกว่าเต้นให้ดูไปแล้ว
เราเต้นให้ดูไปแล้วอ้าวนั่นเต้นแล้วเหรอ
เร็วเร็ว
อันนั้นเต้นแล้วเหรอมาเราเต้นให้ดูก็ได้ ท่าอะไรวะเนี่ย
<laughs> มีตลกตลกกันดีไหม
ดื้อตืดตืดตืดอ่ะใส่เพลงในหัวเองนะคะทุกคน
มีป่ะมีไหม <laughs> ในหัว
ร้องเพลงกันเองนะคะทุกคน
เราจินตนา
เราก็ไม่รู้จะหาเพลงอะไรให้ทุกคนแล้วนะคะเอ้ามันเป็นอะไร นี่เลย
โอ้โห
ชอบไหมคะเพลงนี้
เพลงอะไรวะ <laughs> ไปใส่เพลงกันเองทุกคนคิดว่าเพลงจินตนาการกันเองไม่อยู่แล้วสไปเดอร์แมนนี่
เขาดูเครียดเนาะ ไปแล้วเหรอโอ้หนีเลยเอ้า
ไม่อยู่แล้วเครียดไปแล้วทุกคน
หนีเลยเฮ้ยฆ่าตัวตาย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนขอจบเพียงเท่านี้ครับผมเครียดกับการเต้นของนานานะโอเคบ๊ายบายข้างหน้าอยากผมแปลงร่างเป็นตัวอะไรทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะครับบ๊ายบาย
<laughs> อย่า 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 เขาฆ่าตัวตายเฉย เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เย้
เฮ้ย